ระบบการลงโทษแบบเพิ่มเวลาค้นหาห้อง ระบบจะลงโทษเฉพาะผู้เล่นที่ออกจากการหนึ่งกากเกมที่มีอยู่ที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น จะไม่แบนวิญญาณที่ยังไม่ได้ชุบ เอ้า อืม มันคือบั๊กที่เราโดนมาใช่ไหม เฮ้ยจบแล้วไม่ใช่จบแล้ว มาแล้วห้องมาแล้ว มาซ่า ไปเลยเพื่อนไปไรไปไรไปไรมา เรามาเปิดเพลงไรเด่นแล้วมาจูกันดีกว่า มันน่าจะเฟี้ยวแบบฟ้าวฟ้าเลยนะ เอากดพีท เหลือเพียงเก้าสิบเก้าคูปองเท่านั้น รัฐบาลต้องเจอด่านนี้ล่ะครับคุณผู้ชมครับ มียาฟรีด้วยแหละ มึงเปิดเต้ เอามึง ไม่ไม่เปิดอะไรเลย ไม่ต้องทำให้โมโหแล้วนี่ ไม่ต้องห่วงเราซับของให้เองนับกันนะ ก็ไม่ได้ยินเสียงผีอะตอนเนี้ยก็คือแบบ เสียงเสียงซาวแท็ก ไรเด่นดังมาก ไป มึงถ่ายรูปเล่นเหรอวะ มึงมาถ่ายรูปเล่นเหรอ งั้นเราเสียงหน่อยแล้วกันนะ ไปสวดเลยแต่วันนี้สวดเลย
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเม
มันดูไม่ได้อะมุมนี้มันดูไม่ได้ต้องรีบสวดออก
โสปตินะโมสุขิโตโหติอสัญจันตาจะสังวาปัจจุบันนาปัญจพุทธาเสตินะโมสุขโตจะตนาคตานะมามิหังสัพเพเทวายคาเปตาภูตาปริตาโลโลคตาอคเนวา
เฮ้ย
ชามิ
แม่งนึกว่าผี
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเมโสปติ
ไปตั้งแท่นดีกูจะสวดแล้วนะเฮ้ยจะเสร็จแล้วนะเว้ยเฮ้ย
ปัจจุบันนาปัญจพุทธาเสตินะโมสุขโตจะตนาคตานะมามิหังสัพเพเทวายคาเปตาภูตาปริตาโลโลคตาอคเนวาชามิตาชเนมังมนุสสานังสัพเพโพทวันทาวินาสติทัสสะ ปิยังมุขังมุขังโตเอสเนโตสเนธาสเนหา นะเมโหจะสพเพชนะมาเรวรัชยาชยานาคาโตโหพยาสติธรรมเมนะวินาสันตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุตโตนะโมเม
โอเคอะไรวะ โอเคอะไร โอเคอะไรของคุณ สองนาทีครึ่งแล้วไม่ตั้งแท่นเลย ดีมากเลยเพื่อน
วาปัจจุปันนาปัญจพุทธาเสตินะโม
ดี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 เป็ด
คโตจะตนาคตานามามิหังสัพเพเทวาคาเปตาโพธาวริตาปโรคตาอคเนวาชามิตาชยมังนมุสานังสติ
อืมให้มันรู้ซะบ้าง รู้ซะบ้าง โอ้ประคำดีมากประคำ วาบละ เราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้วนะสวดโนนสวดแท่นหนึ่งแท่นแล้วก็ เปิดกล่อง คุณไม่ทำบูธแล้วแต่คุณ มาดิ มันจะใช้ลิฟต์ทำไมอ่ะกูพันสินได้แล้วโอ้ my godness เอจริงเลยเพื่อนเราเนี่ย อย่าบอกว่ากูไม่ทำอะไรกู ใช้นี่ไปแล้ว ไม่ใช้ดิ ทำ ทำทุกอย่างแล้วอะนะ ไปชุบเลยไปชุบเลยไปชุบเลย เอา เอาพันก็ได้ไอ้พันดีกว่า ให้มันใช้ ให้มันใช้โล่ ให้มันตะปูไว้นี่วะ เอาตะปูทิ้งไว้ตรงนี้ ถามแจ้งถามแจ้งไม่มีใครตรวจด้วยกูตรวจเองก็ได้มา
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าชุบมาดีกว่าเลยนี่
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ไป
เยอะจังเนี่ย
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่สนใจคนสวดเลย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุ
<laughs> เละเทะจริงๆเลยมึงเอ้ย เมง เอาได้เด้ ไปเด้ โอ้โหโดนได้ยังไงก่อน
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
<laughs> ตาย
พุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตโลปิทัสสะพุทธาสัมมาวาปัจจุบันนาปัญจพุทธา
ไหนอืมอะไรล่ะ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  อืมอืม
ตีคนอื่นนู่น
วู้
นี่แหละ ไอ้ผีเลว
พี่เร็ว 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 ไม่เซิร์ฟเปิดไวไม่วันนี้มันไม่ได้ไม่ได้ปิดไม่อ่านเหรอ มันปิดพรุ่งนี้ ไม่อ่านอีกแล้วเพราะว่า ไม่อ่านชงงานเลยไม่อ่านแพทเลยไม่อ่านเลยไม่อ่านเลยโว้ย <laughs> เปิดซาวน์นี้เล่นแม่งโคตรมันเลย อ้าวแต่ที่หมดแล้วว่ะพันใหม่ก็ได้ เอ้าไอ้ skill check อ๋อมึง skill check กันแล้วมันฉันดูแย่ โอ้ยไม่ได้เรื่องเว้ยไม่ได้เรื่องเลยเว้ย คนเดียวกูก็สู้ได้มาดิ แต่ของไม่มีเลยเว้ย ถ้า ถ้าสายสิญจน์มันจะเยอะขนาดนี้นะ พอเปิร์กมาดีกว่าไหมสายสิญจน์ ไปเล่นตรงไหนวะนะ ออกละ เอาจริงขึ้นมาดิ เราเข้าแล้ววะ ว้าว มันออกหมดแล้ว
อย่าให้เจออีกนะ นี่แหละ ไปฆ่าซะดีๆ ไปฆ่าซะดีๆ นี่แหละ โอ้ยไอ้ผีบ้า
<laughs>
เดี๋ยวเจอกัน ไปตายซะ
มาเด้ขึ้นมาเด้ กูจะฆ่าให้ได้คนเดียว ปอรีสวยวู้เลยคนไม่อยู่แม่งได้งงงงใจโคตร
ลาสมอเก้าเก้าลดอลังปังทุกแบรนด์ แบรนด์ลดแรงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาทีทองลด
ไอ้กำลังเปิดเพลงกำลังเล้าอารมณ์อยู่ กำลังเล้าอารมณ์เลย มึงจะดูกูฆ่าผีใช่ไหมเพื่อนติม รู้นางจะดูกูฆ่าผี ออกมาเป็นพังตรงพังตู้ วิ่งเล่นเลยตอนนี้วิ่งเล่นมากๆเพลงมันก็ดังไปจริงกันแหละ ลงก่อน โอ้มึงตายแน่หนู โอ้มีแต่คอ มึงตายละมึงตายละจริงๆตายละ ไหนได้เจอตัวมึงโดนแน่ มึงตายแน่หนู เฟสนี้แหละ จริงเฟสนี้ดิเฟสนี้ดิ เจ็ดนาที
เอาจริงข้าหนีแล้วฉันวิ่งหนี
เรียบร้อย เรียบร้อย ลงไปนอน รอกูฆ่าผีแหละ ไอติมมึงรอกูฆ่าผีใช่ไหม คนเดียวกูไปได้เว้ยถ้าผีมันไม่หนีอ่ะ อ๋อผีมันโนปื้อ ก็ไม่แปลกอะที่ฆ่าได้ ถ่วงเวลาผีหรอวะ วิ่งไปตายนะถ่วงเวลาผี ได้ไปทำทุกอย่างตั้งแท่นแล้วก็ ตั้งแท่นไม่ไม่พอยังจะต้องมาสวด คือสวดเสร็จไปแท่นหนึ่งเพื่อนจะไม่ตั้งแท่นสองแท่นสามอ่ะคิดดูแล้วกัน เพลงมันมันกันไปละ เพลงมันมันมากๆเลยว่ะ อ๋อมีคนจะเล่นแน่นอนอ่ะกูอยากดูทรงแล้ว